สวัสดีค่ะวิทำไมมัน
เย้ สวัสดีค่ะ <coughs>
เหนียว
อ่ะเริ่มใหม่
โอเคไม่ได้เลยสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา react
ไม่เบื้องหลัง behind the scene
MV อืม MV จนนิรันดร์
ใช่ เราจะมาดูว่าอ๋อมันเป็นเบื้องหลัง MV เนาะ
เออ
เบื้องหลัง MV
ก็มาดูออมกับนุนิว
อ่ะน้องนิวใช่น้องได้น้องออมเป็น
อืม นางเอก MV
นางเอก MV นะคะ ไปดูเลยไหมเบื้อง behind the scene จนนี้รัน
ได้
13 นาทีหรอ
14ประมาณ14 เกือบ 14
อ่ะ 14 โห ไอฉากที่เราคิดว่ามันเป็นเทพนิยายอ่ะ
อืม เซตมาหมด แต่อันนี้เวอร์เนาะจอ
เออเวอร์จริงคนนี้ก็เวอร์
อืมอันนี้เวอร์กว่า
เขาเพื่อนกันอ่ะเนาะเอ้ยแต่ว่าน้องออมอ่อนกว่าเนาะ
เด็กกว่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อืม
นี่ฉากนี้อุ้ยแต่ไม่คิดว่าเป็นเซตแค่นี้เองเนาะ
อันนี้เวอร์ <coughs> อืม
อุ้ย
เมื่อไหร่จะมี showcase อะ
วันนี้มาถ่าย MV ซิงเกิลที่
อยากพกพาไปละ
5 ของผม
อุ้ยคอจีนอ่ะ
ครับจนนิรันดร์ซึ่งวันนี้เรามีนางเอก MV นางเอกเดินมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า และนี่คือนางเอก MV คนสวยของเรานะครับอ๋อ
พี่นิวเหรอ
เมื่อกี้เรียกพี่นิว
ไม่ใช่แต่ว่าน้องนิวเป็นพี่
มีคุณแม่มาด้วย
นี่นะคะ
วันนี้เราไม่ได้เอามาแค่ออมนะครับเราเชิญแบบคุณแม่มาด้วย
เอาคุณแม่มาด้วย
แม่ ดูแม่ทำ
ตัว secret
ตัวซีเคร็ต
วันนี้เราอยู่กันสามคนเลย
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ฝากด้วยนะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ ขอบคุณที่เชิญดิฉันมานะคะ
ขอบคุณที่รับเหมือนกัน
ทำไมเราเปิดรายการเป็นทางการจัง
แล้วตัวจะเท่ากัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เลย
น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปแหละ
เพื่อนสาวอ่ะ
ไปดูกันค่ะ
เป็นนางเอก
อุ้ยแต่เซตเนี้ยมันแบบ
เป็นนางเอกที่ friendly ที่สุดอะ
อุ้ย
ไปตามกาลเวลา ความรักแท้ที่เกิดขึ้นมา
น้องออมขาวมาก
ฉันว่ามันก็คงไม่ต่าง
นี่ อันเนี้ยมันเนาะ ใน MV คือแบบ
MV คือเออ
มันดูกว้างใหญ่อ่ะ อันนี้แค่นี้ เออ
เออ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 
เออ เออ ดูดิพอดูในจออ่ะมันแบบ
ไม่เขาเรียกแบบภาพข้างหลังนั่นแหละ
ฉันนึกว่าไปถ่ายที่แบบเขาใหญ่
โหเขาใหญ่ไม่ชิงช้าขนาดนั้นเหรอ
ใต้ต้นไม้ไง
ก็คือทีมงานทำ โอ้โหชุดเวอร์มากอะ
มกราอยู่
เออ
ไม่ใช่
ดูดิ
โอ้ย สวยชุดเนี้ยมันแบบ
ชุดเหมือนคณินอะ
มันมีหางอ่ะ
เธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป
feel มีลม feel อยู่
เจ้าชายกับนางฟ้า
feel อยู่อะบนเขามีลม
แต่ร้อนอ่ะ
อืม <laughs> ดูไฟดิ คือออมจ ขาวเท่าชุดนุนิวแล้วอะ
ให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป
เทวดา สีผมนี้เนาะน้องนิวมันขลังมากเลยอะลูกมันแบบ
ยิ่งสีผมใหม่
จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคน จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคนเดีย
เนี่ย แล้วดูใน MV
เหมือนจริงจริงนะ
ว
ก็ อยู่กลางหุบเขาป่าเขานะครับเราเป็นผีเสื้ออันนี้ ส่วนออมก็ เป็นเจ้าหญิงสวยๆนั่งชิงช้าไป เมื่อกี้ก็แกว่งแล้วก็คุยกันว่า
อยากนั่ง
มันเล็กจังที่นั่งอ่ะจะหล่นไหมแต่ออมบอกว่าแข็งแรงมาก แต่เราพอเราไปนั่งรู้สึกว่ามันจะหล่น <laughs> ออมก็แสดงว่าออมก็เป็นคนที่ adventure พอตัวนะ เดี๋ยวก็ต่อไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วครับเป็นอะไรต่อไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดู
แสดงว่าออมนั่งแบบว่าไปเลย
อันนี้ก็เวอร์อยู
นี่นี่นี่ชุ่ดอะชุดที่เป็นสีดำอะ
อืม
ดูขาวมากเลยอะ
เขาใส่ถุงน่อง
ไม่ใช่ถือว่าผิวแบบหน้าเขาด้วย
อ๋อ
เพราะนาฬิกาไม่เคยชี้ทางอะไรมากมาย
อืม
ดูชุดดิ เวอร์ อุ้ยน่ารักชุดออมมีโบด้วย
ชุดเออใช่ คือถ่ายในสตูเนาะแบบเซ็ตหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวภาพนิ่งเข้าก่อนได้เลยค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อืม กล้องใหญ่
ไงบ้างครับทีนี้
ดูชุด
มันก็ดูใหญ่นะกิ๊บมันดูแบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าคือชุดอะไร
ไม่
แต่รู้แค่ว่ามีนาฬิกายักษ์อยู่ข้างหลังผม
แต่ตอน ตอนที่เขาแบบเช้าเอ้ยไม่ใช่ตอนถ่ายเสร็จ
แต่ออมน่ารักมากเลยชุดอะชุด
มันดูใหญ่
มัน
น่าเป็น
สีฟ้า
มีกิมมิก
โบไง
มาก
ตรงโบเล็กๆเนาะชุดออมอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นแบบ เด็กสาวคนหนึ่งอะพอใส่ชุดสีฟ้าแล้วเหมือนซินเดอเรลล่าเลย เออ
เลิศ
อืม
ไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป
หันกลับไปมองข้างนอกค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ซีนนี้นะคะเป็นซีนที่แบบ
เหมือนพี่น้อง
อืม
ยืน แบบ silhouette หน่อยดูคนเดียว
คุณนิว
คุณนิว
สุดจะเท่ปะล่ะ
ว้าว
น่ารักนะเขาก็ตีมากเลย
เขาตีมากเลย
เหมือนนี่เลยอะ Alice in Wonderland นาฬิกานี้มีความหมายอย่างไรพี่นิวก็ไม่ทราบ
<laughs> เว้ยเรียกพี่นิว
อืม
นานเท่าไรฉันหวังให้เป็นเธอที่อยู่ข้างกันแววตาของเธอที่มองมาที่ฉันฉันเหมือนเดิมไม่เคย จะเปลี่ยนผันอยากได้ยินแค่เพียงหนึ่งคำสัญญา จากนี้ไปจนนิรันดร์เธอจะยังรักฉัน
เนี่ย เออกล้องพอมันตัดมา
ซีน 2แล้วก็ อวตารเมื่อกี้ก็คืออ๋อเป็น silhouette <laughs> ให้เรารำให้เราทำนู่นทำนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ดูหน้าหม้อ <laughs> แต่ก็ น่าจะได้แหละ body เราน่าจะพอ
คือคลีปลา
ได้อยู่ ซีนต่อไปก็ขึ้นฟ้าแล้ว อยู่เหนือเมฆแล้ว เฮ้ยเปียโนนี่นะใช่ นั่นไงเปียโนอยู่นู่น เล่นเปียโนอีกแล้วเล่นเปียโนทุกที่เลย
เออ
ซีรีส์ก็เล่น เล่นยัน MV เล่นยันคอนเสิร์ตแต่ดีแล้ว อยากเล่นเปียโนอยากเรียนอ่ะไปเปลี่ยนชุดดีกว่าไปไป
หากพื้นน้ำหยุดคู่พื้นฟ้าไม่เปลี่ยนแปรไปตาม
อุ้ยอันนี้ก็เนาะเป็นเนี้ยแบบโอ้โหย ชุดอะ
กาลเวลา
เหมือนแบบคณินใส่โบ
ความรักแท้ที่เกิด
ออกมา
สวยกับสวยเอา
ขึ้นมา ฉันว่ามันก็คงไม่ต่าง
แต่ชอบชอบเซตนี้นะแบบ
อืม
กัน
เซตนี้ชุดสวยอะ
ไอ้นิ้วก้อยมันกระเดิดน่ะ
ดูดิ
พรุ่งนี้จะเกิดอะไรและ
ดูชุดออมดิ
สวยนะชุดเนี้ยเนาะ
หากว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงไป
สวยทั้งคู่เลยอ่ะ
ความรักนี้จะเป็นเช่นไรไม่อยาก
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เอเชียไอจีน
ได้ครับ มาสิมาสิ เดี๋ยว reset เลยครับ reset หน่อยครับ
เบื้องหลังแบบเรื่องเบื้องหลังจริง
ลมลม สวยอ่ะชุดเนี้ยมันแบบ
ๆเออ อ๋อชุดเหมือนตอนที่เปิดตัวนางเอก
อืม มีชุดแทน
โอ้โหเออดูดิ
น้ำหยุดคู่พื้นฟ้าไม่เปลี่ยนแปรไปตามกาลเวล
อุ้ยสวย ไม่สวยจริง เนี่ย
สีผมด้วย
า
ฉันชอบชุดนี้ว่ะ
แบบ
เป็นไงบ้างครับ
สีผมสวย
มันเข้ากันดีอ่ะ
ทีนี้
สวยครับท้องฟ้าสวยงามมากชุดก็สวยออมชุดสวยมากชอบมีเปียโนอีกแล้วเมื่อกี้เล่น แกะโน้ตเล่นๆก็นั่งเมาส์กับออมเพลินเลยกับเปียโนนะครับ
เออที่เขาบอกเขาชอบเมากันอะ
มีพัดลมยักษ์ด้วยเมื่อกี้พัดทีปิวหมด
พาโลคือใหญ่มาก
แต่ชอบสวยมากดูในมอคือแบบเวอร์มากคือจอ LED ใหญ่มากเลยคือวันนี้มันเหมือนมีถ่ายแค่ในสตูดูแบบว่าดูไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ไม่จ้ะแพงกว่าเดิมเดี๋ยวต่อ
จริง
เห็น
แพงเหมือนเดิม
ไป จะเป็นซีนน่าจะเต้นแล้วแหละน่าจะเป็นชุดจีนครับ
เห็นมีแอบซ้อมเต้นด้วยครับ
ใช่ครับเต้นกับผ้าไม่รู้จะเป็นยังไงอะเต้นเพลงนี้กับผ้ายัง
มันยากอยู่นะ
ต้องลองดูครับเต้นกับออมด้วยพี่แดนเซอร์ด้วย เป็นชุด
อุ้ยน้องนิว
กำลังจะเห็นเหรอ
ไม่เป็นไรเห็นไม่เป็นไร
ความรักที่เป็นนิรันดร์จะเป็นของฉันไม่ได้
สะโพกสะโพก
อืม
เพลงนี้เพลงนี้สะโพกเลยันะ
ซ้อมเต้นอยู่คร บ ขอบคุณนะครับผ้าผ้าสีชมพู
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะลูก
อันนี้คือชุดจริงของเรา
อุ้ยชอบอ่ะ
มันตัวนิดเดียวเองอะครับ
เก๋ดี
ชุดนี้ก็สวยอ่ะ
ว้าววันนี้ทำงานแข่งกับเวลาเวอร์
สนุกไหมครับวันนี้
จริง
สนุกไหมหรอก็สบายดีนะ
อืม
ปกติแบบ MV ที่ผ่านมาก็จะมีถ่าย outdoor บ้างมีนู่นมีนี่บ้างแต่วันนี้อยู่แต่ในสตูใหญ่ๆสี่เหลี่ยม
ไม่ค่อยร้อน
ก็เย็นดีไม่ร้อน
ไม่ร้อน
<laughs> ไม่ร้อนแล้วก็สวยด้วย
โอวีอ่ะ
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ปกติก็ถ่ายสตูปะ
ดีก็ดี
พ้นไป แต่หัวใจฉันจะไม่พันไป ช่วงนี้นิรันดร์จะนานเพียงใดแต่รักเราจะนานกว่านั้
อ๋อเพลงเลิศเลิศของไทย
แมวจาก
นเพราะนาฬิกาไม่
ไอ้นี่ไงเอ๊ะ
อืม
เคยจะหยุดเดินอะไรมากมายที่เราจะต้องจากนานเท่าไรฉันหวังให้เป็นเธอที่อยู่ข้างกัน
น่ารักอ่ะ อุ้ย
อะหมวย
อ้าว
หมวยมา เอวกระจิ๋วเลยค่ะ
ตัวนิดเดียว
อืม
เอวเท่านี้
แหม่เอวแกก็เท่านั้นแหละ
จริงเหรอ ไหนกันไหน
สู้ไม่ไหว <laughs> สู้ไม่ได้ แต่เราไป
ปะ
ย้ายกันดีกว่า
เอวแกเท่ากันอะ
อืม
ได้ยินแค่เพียงคำสัญญา จากนี้ไปจนนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหม
คือนูนิวจะอยากเอวเท่าออมเลยเหรอ
ขอแค่ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป คงไม่นานเกินไปกับรักเรา ว่ารัก
มันแบบสองจิ๋วอะมันเป็นไอ้สองจิ๋วอะ
ออมว่าเก่ง ไม่ออมว่าเก่งอยู่นะเพราะมันยากนะ
ที่พ้นไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป จะขอคำว่ารักฝาก
ถ้าฉันเต้นมันต้องตลกมากๆแน่เลยอะ
ให้เธอคนเดียว
ไหนเจอตลกจังหวะเมื่อกี้
อืม ทุกจังหวะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมฟิลพี่น้องถูกแล้วพี่เรา
เป็นพี่น้อง
ใจจอยใจจอย
เออ อ๋อตอนไทยอุ้ยนี่น่ารัก อุ้ยนี่น่ารัก
จนนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหมอยากขอแค่ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจ
สวยอ่ะ
หมดแล้วขอบคุณออมมากนะวันนี้น่ารักมากเลย
จบแล้วค่ะทุกคนขอบคุณ เหมือนกันนะคะที่เชิญดิฉันมา ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ MV
ออมตัวเล็กนะพอใส่ชุดนี้แล้ว
จนนิรันดร์ค่ะ
ใช่แล้วครับฝากนางเอกสุดสวยคนนี้ด้วยนะน่ารักที่สุดเอ้ยโอ๊ยวันนี้คุยกันช่ำเมาส์ช่ำ
นุนิวว่าตัวเล็กแล้ว ออมแบบ
เมาชอบ
เป็นยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ
ไม่ได้กันอีก
คือดีใจค่ะ เขาเป็นคนเงียบๆ
อืม
เขาเป็นคนเงียบๆกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเจอก็คิดว่า เฮ้ยเขาเงียบจังเลย แต่แบบพอคุยไปคุยมาก็แบบเอ้ย น่ารักมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอายุก็ไล่เลี่ยกันก็แบบสบายใจที่จะทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออม friendly มาก ตอนแรกอาจจะยังแบบเขินๆเกร็งๆอยู่ แต่ว่าพอคุยไปสักพักเริ่มสนุก
ใช่ฉันก็ attack ใส่เธอเลย
<laughs> ดีแล้วชอบคนเข้าหา ก็ฝาก MV จนนิรันดร์ด้วยนะคะของนุนิวแล้วก็
เออนูนิ วชอบคนแบบคุยก่อน
ออมนะ เอ้ย
อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
อืม คำสัญญา จากนี้ไป
อยากเยอะ
เธอจะยังรักฉันใช่ไหม อยากขอแค่นี้เธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป
เฮ้ยดิ
คงไม่นานเกินไปกับรักเรา
ไม่มีชุดนี้ด้วยหรอหรือว่าชุดเดียวกันชุดเดียวกันอ๋อแค่มีผ้าคลุม
รักที่เป็นนิรันดร์ เป็นของฉันได้ไหมแค่ฤดูที่พ้นไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป
ไอ้อันนี้มันชุดแบบ
อันนี้ไง
อันนี้สายฟ้า
จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคนเดียว
ดูดิดูดูดู แมว
ตำรวจไม่อยู่อ่ะ
เออก็ตำรวจไม่มา วันนั้นตำรวจไม่ว่าง
มันตัดกันมากเลยอ่ะผมสีขาวก็แบบผมสีขาว
ต่อให้นานเท่านั้นที่ผ่านพ้นไป
ผมสีทอง
แต่
ทอง
เสื้อสีขาวโอ้ย
หัวใจฉันจะไม่พันไป
แมวกับแมวคุยกันนะ
ช่วงนั้นนิรันดร์จะนานเพียงใดแต่รักเราจะนานกว่านั้นเพราะนาฬิกาไม่เคยจะหยุดนานอะไรมากมายที่เราจะต้องจากนานเท่าไรฉันหวังให้เป็นเธอที่อยู่ข้างกันแววตาของเธอที่มองมาที่ฉัน
น่ารักอะ กล้องคือใหญ่มาก
พี่แบบพี่กดปุ่มผิดบ้างไหมอ่ะ
อยากได้ยินแค่เพียงคำสัญญา
หนูต้องมองกล้องไหนวะเนี่ย เสร็จแล้ว
อ๋อแนวว่าออมกลับไปก่อน
เออออมเสร็จแล้ว นุนิวอยู่คนเดียวทุกทีเลย เอ้า
อ๋อจบแล้วเหรอ
ก็ตัดแบบนี้ไปเลยเก๋ๆแบบใหม่
อืม
แบบไม่ต้องลา
จบแล้วเบื้องหลัง
ไวอยู่นะ
เพิ่งได้ดูมันก็จริงๆมันก็มาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า ว่างนะคะทุกคน
เพิ่งว่างโอเค
<coughs> เป็นแบบว่า น้องออมน่ารักเนาะแบบ
มันเป็นเบื้องหลังที่เบื้องหลังจริงๆแบบพูดน้อยอะ
เหมือนแบบ <laughs> ให้ดูการทำงานจริงๆอะไรอย่างงี้
ต่าง จากทุกเบื้องหลังที่เคยดู
รอบนี้ถ่ายแต่แบบว่าในสตูเนาะแบบ
อืม
แต่เซตออกมาเหมือนใน MV อลังการนะ
อืม
แต่พอเราเห็นจริงมันแบบ แต่ละฉากอะมัน
ก็ที่หนูบอกไงว่า ถึงจะอยู่ในห้องอะแต่ว่าแพงเท่าเดิมแพงเหมือนเดิม
แพงเท่าเดิม เออแพงเหมือนเดิม
อืม
โอเคทุกคนไปฟังกันนะคะโจนิรัน
จนนิรันดร์
DMD Music โอเค
ใช่ฟังวนไปกับเหนือฟ้านั่นแหละ
ใช่ โอเค bye bye จบแล้วแบบจอยๆนะดูด้วยกัน